สวัสดีค่ะค่ะ เช้านี้นะคะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ปีใหม่ก็อยู่ที่ด้านหน้าโชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงวันนี้นะคะก็มีภารกิจเอารถไปส่งมอบที่โชว์รูมอีซูซุเชียงรายสาขาเชียงของนั่นเองนะคะนัดลูกค้าไว้ที่นั่นก็ มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ7:30ได้ เดี๋ยวนัดลูกค้าที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเชียงของ เดี๋ยวเราเดินทางไปเที่ยวโชว์รูมอีซูซุสาขาเชียงของพร้อมๆกันในวันนี้นะคะ ไปกันค่ะ สำหรับคันที่เราจะเอาไปส่งมอบในวันนี้ก็เป็นรถรุ่นนี้ค่ะกับ Space Cab 1.9S นะคะ กับสีขาว Siberian White คันนี้ลูกค้าออกแบบเดิมๆนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่ารอแบบเดิมๆนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันกับคันนี้นะคะ Space Cab 1.9S ค่ะ เน้นประหยัดน้ำมันนะคะกับคันนี้ เดินทางออกจากโชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงนะคะ รถเยอะนิดนึงนะคะเช้าๆเนาะปิดวิทยุก่อน เลิกงามยามดีนัดลูกค้าไว้เวลาประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงประมาณนี้แหละนะคะ เช้าบรรยากาศดีช่วงนี้ก็ยัง เย็นๆอยู่นะคะในช่วงเช้าๆสำหรับ จังหวัดเชียงรายของเรานะคะ เดินทางกันต่อนะคะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงโชว์รูมอีซูซุเชียงรายสาขาเชียงของ เห็นป้ายไกลๆแวบๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอลูกค้าที่นี่กันนะ อุ้ยนะ เผลอกดแตรซะงั้นนะคะ เข้าไป สวัสดีนะคะ อีซูซุสาขาเชียงของ ขับวนนิดนึง เดี๋ยวเราเอารถจอดเทียบจุดส่งมอบก่อนนะคะ ก็ จอดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว ดูสภาพรถก่อน โอเค ไม่เปื้อนไม่เปื้อนนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้ากัน ก็เตรียมพร้อมนะคะรอส่งมอบลูกค้าก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้าอีกนิดนึงค่ะ <laughs> เอาป้ายนี้เลยป้ายนี้เลยยินดีด้วยนะครับ ตัวเองถือฟังนี่กันก็ได้ อันนี้ถ่ายครอบครัวกัน ถ่ายครอบครัวกันนะเจ้า ถ่ายครอบครัวกัน แม่เข้าตัวเอง เดี๋ยวกล้องนี้เตยนะเจ้าเนอะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค เจ้าครอบครัว เดี๋ยวขอพนักงานถ่ายรวมกันนะเจ้าถ่ายตอนนี้ เอาของพี่เอกันก็ได้ ค่ะวันนี้ก็อยู่กับลูกค้านะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าใจดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะพี่โก้นะเป็นทหารอยู่ที่ยะลา แล้วก็ได้ติดตามปีใหม่ผ่านช่องทาง YouTube นี้นะคะ ก็ขอสัมภาษณ์คุณพี่นิดนึงนะคะ ตัดสินใจยังไงถึงเลือกใช้รถอีซูซุคะ <laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ก็จะลองดูครับลองดูเคยใช้แต่โตโยต้า
เคยใช้โตโยต้าติดตามปีใหม่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเนาะ
ครับ
ก็สำหรับอีซูซุก็ทรงสวยใช่ไหมคะ
ครับสวยครับ
ทรงสวยชอบในเรื่องของช่วงล่างนะคะเนาะก็เลยลองตัดสินใจใช้ดู ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่โก้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอให้ร่ำรวยนะคะ โชคดีทุกการเดินทางนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โก้อีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ปิดประตูให้เจ้าขอบคุณเจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลูกค้าน่ารักมากเลยยังไงสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย